เคยไหม บางทีเงินเหรียญของเราที่อยู่ในบ้านก็หายไปโดยไร้สาเหตุ หาเท่าไรก็หาไม่เจอ รู้ไหม บางทีมันอาจเป็นฝีมือของเจ้า Nurpo ก็ได้ Nurpo ปรากฏต่อสายตาชาวโลก เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม คริสต์ศักราช สองพันสิบแปด แจ็ค สตัวเบอร์ ยูทูบเบอร์ซึ่งเป็นนักร้องนักแต่งเพลง ได้อัปโหลดมิวสิกวิดีโอประกอบเพลงลงในช่อง YouTube ของเขา เพลงนั้นชื่อว่าเพลง Nurpo เขาใช้ตุ๊กตาปั้นจากดินน้ำมัน แล้วถ่ายภาพทีละภาพ แล้วเอาภาพมาเรียงต่อกันให้เป็นแอนิเมชัน frame by frame หรือที่เรียกกันว่าเทคนิค Stop Motion ซึ่งเป็นเทคนิคการถ่ายทำการ์ตูนที่เป็นที่นิยมในยุคเก่าๆ เพลง Nurpo มีความยาวแค่ ยี่สิบสี่ วินาทีเท่านั้น เป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกๆ เหมือนเพลงสำหรับเด็ก หรือเพลงประกอบโฆษณาสั้นๆ เนื้อเพลงและมิวสิกวิดีโอของ Nurpo พอจะสรุปใจความได้ว่า Nurpo เป็นสิ่งมีชีวิตที่แอบอาศัยอยู่ตามบ้านเรือนของคน เขาชอบแอบกินเหรียญที่เราเผลอทิ้งไว้ หรือตกตามซอกต่างๆในบ้าน เช่นเหรียญที่เราทำหล่นบนโซฟา เวลาเราเอื้อมหยิบหมอน เขาจะกินเหรียญเข้าไป ปากของเขาจะแปลงเหรียญให้เป็นสารโดปามีน ซึ่งเป็นสารที่สร้างความสุข ทำให้เกิดอารมณ์ดี Nurpo เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด มันมีความรู้เยอะมาก และกุมความลับดีๆไว้หลายอย่าง ว่ากันว่ามันรู้แม้กระทั่งเรื่องความหมายของชีวิต ความลับของโลก และจักรวาลเลยทีเดียว แล้วถ้ามันได้กินเหรียญเข้าไป แล้วอารมณ์ดี มันก็จะบอกความลับเหล่านั้นแก่มนุษย์ แต่มันจะกระซิบบอกเฉพาะคนที่หูหนวก และพูดในสิ่งที่ผู้ใหญ่จำไม่ได้ หรือพูดในสิ่งที่เด็กๆอาจไม่เข้าใจ มิวสิกวิดีโอของเนอร์โป้นั้นเหมือนจะออกแบบมาให้ดูน่ารัก ร่าเริงสดใส เหมาะกับจังหวะและเนื้อเพลง แต่ในทางกลับกัน มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ดูแล้วน่าขนลุก อาจเป็นเพราะด้วยรูปร่างหน้าตาของเนอร์โป้ที่มีเด็กหลายต่อหลายคนพูดถึงว่ามันดูน่ากลัวมากกว่าน่ารัก แถมเสียงร้องและเสียงหัวเราะยังหลอนเหมือนเด็กทารกอีกต่างหาก อีกทั้งภาพในมิวสิกวิดีโอยังเป็นเหมือนภาพที่ออกมาจากทีวีเครื่องเก่าๆสัญญาณภาพไม่ค่อยชัด ยิ่งเสริมให้มันดูหลอนๆแปลกๆ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูในช่อง YouTube ของ Jack Stopper ก็จะเห็นคลิปทำนองนี้อยู่เต็มไปหมด Nurpo เป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์เด็กทารก ผิวเป็นสีเหมือนผิวเนื้อที่เจือด้วยสีขาวซีดๆปนเทา มือกับเท้าไม่มีนิ้ว เหมือนไก่ที่ถูกถอนขน ส่วนใบหน้าประกอบไปด้วยดวงตาสองดวงที่กลมโตคล้ายนกฮูก มันมีจมูกสีแดงเป็นทรงกลมโดดเด่น ส่วนปากมีขนาดใหญ่ที่กว้างออกไปด้านข้าง เกือบถึงหู มันเดินสองขาได้เหมือนมนุษย์ ลักษณะนิสัยร่าเริง ไม่อยู่นิ่ง ชอบเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เวลาต่อมา Trevor henderson ได้โพสต์ภาพ Nurpo ลงใน Instagram ของเขา ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม คริสต์ศักราช สองพันสิบแปด คราวนี้ Nurpo ไม่ได้เป็นตัวการ์ตูนที่ถูกปั้นด้วยดินน้ำมันอีกแล้ว มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเลือดเนื้อร่างกายจริงๆ ยืนตัวเปล่าไร้ซึ่งเสื้อผ้าห่อหุ้ม อยู่บนชั้นวางที่ทำมาจากไม้เก่าๆ มันยืนสองขาอยู่ในความมืด หันหน้ามาแสยะยิ้ม มันมีลักษณะคล้ายภูตตัวจิ๋ว อย่างเช่นพวกเอลฟ์หรือกอบลิน ที่เราเคยเห็นในโลกภาพยนตร์ ทันทีที่ Trevor ได้โพสต์ภาพของมันลงในโลกโซเชียล ยิ่งทำให้มันกลับมาโด่งดังขึ้นอีกครั้ง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ภาพของ Trevor จะทำให้มันดูน่ารักขึ้น หรือกลับยิ่งทำให้มันน่ากลัวหนักเข้าไปอีก แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่า Nurpo น่ารักหรือน่ากลัว คอมเมนต์บอกเรากันหน่อยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปเพลงต้นฉบับของ Nurpo เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ใน description นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย